สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปชมโบราณสถานเขาตีคลีนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามบ้านตุ๊กแก ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งโบราณสถานเขาตีคลีเนี้ย ห่างจากที่ว่าการอำเภอท่าตะโกไปราวประมาณ สิบกิโลเมตรนะฮะ ซึ่งตั้งอยู่บน ภูเขาเล็กๆนะฮะซึ่งเรียกว่าเขาตีคลี นะเป็นเมืองโบราณสมัยทวาราวดี นะครับซึ่งกำหนดการสร้างสักประมาณ ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด นะครับโดยมีภูเขาเล็กๆแล้วมีคันคูน้ำล้อมรอบนะครับคาดว่าจะเป็น เมืองโบราณนะฮะ ซึ่งได้ <coughs> ขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นโบราณสถานสมัยเดียวกับ เขาตีคลีนะครับ ซึ่งจะมีโบราณสถานเป็น สถาปัตยกรรมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนาดประมาณ เจ็ดคูณเจ็ด เมตรนะฮะ ฐานก่อด้วยศิลาแรง เสริมด้วยอิฐ นะครับตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นมาบน ยอดเขาตีคลีนะฮะซึ่งเขาตีคลีนี้ก็เป็นเขาภูเขาเล็กๆนะฮะ ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะฮะ จะมีคูขันน้ำล้อมรอบนะครับ โอ้ขับรถมา รถ รถสวนทางกันก็ยากนะครับ นะข้างบนก็จะมีวัดเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งตอนผมมาก็ไม่มีพระอยู่เลยเพราะว่าข้างบนก็จะเป็น กุฏินะฮะตรงตีนเขาก็จะมีวัดซึ่ง พระท่านน่าจะจำพรรษาอยู่ที่วัดที่ข้างล่างนะครับ ตรงตีนเขานะครับเวลาเราขับรถขึ้นมานี่จะมาเจอวัดก่อน แล้วก็ขับวนรอบค่อยๆอ้อมรอบเขา ขึ้นมานะฮะจนกว่าจะมาถึงยอดเขานะซึ่งข้างบนนี้ก็จะมี โบราณสถานเขาตีคลีนะซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่ว่านี่ฮะ สร้างด้วยฐานศิลาแรงนะฮะตัวเรือนธาตุ ก่อด้วยอิฐดินเผานะซึ่งอิฐดินเผานี่ จะมีลักษณะเป็นมีแกลบผสมอยู่นะว่ากันว่า อิฐดินเผาในลักษณะนี้นี่ ก็เป็นอิฐดินเผาที่ในสมัยของทวาราวดี ครับผมเดี๋ยวผมจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปชม ข้างในโบราณสถานเขาตีคลีครับผม มาครับไปดูกัน
ก็เดินทางมาถึงโบราณสถาน เขาตีคลีแล้วนะฮะ ซึ่ง ลักษณะสิ่งปลูกสร้างเนี่ยฮะ จะเป็นรูปสันฐาน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะแล้วก็มี ด้านหน้าก็มี ยื่นออกมานะฮะเป็น มณฑปยื่นออกมานะฮะ โดยฐานชั้นล่างสุดนะฮะ สร้างด้วยศิลาแลง นะ ศิลาแลงแล้ว ชั้นถัดมา ก็จะเป็น อิฐดินเผานะฮะ ตั้งอยู่บนยอดเขาตีคลี นะ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ นะพาเดินดูรอบๆนะครับ คือพื้นนี่ก็ เป็นพื้นบนยอดเขานะก็จะมีหิน ซึ่งเป็นหิน แกรนิตนะ นะ นะลักษณะรูปทรงก็ ชั้นล่างสุดนี่ปูด้วย ศิลาแลง ถัดมาก็ศิลาแลงอีกสามชั้น นะ และลักษณะฐานก็ถัดจากศิลาแลงนี่ก็ จะเป็นลักษณะ บัวหงายนะ ฐานบัวหงายขึ้นมาโดยก้อน อิฐดินเผาอีกสามชั้นนะ หลังจากนั้นก็สอบเข้ามานะก็เป็น ฐานโดยรอบด้วยอิฐดินเผาอีกสองชั้น นะถัดลงไปก็น่าจะเป็นตัวเรือนธาตุ นะตัวเรือนธาตุก็ ก่อโดยอิฐดินเผานะฮะ ซึ่งที่นี่นะฮะมีการขุดค้นพบพระพุทธรูปนาคปรก จำนวนสององค์ด้วยกันนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เก็บรักษาไว้ที่ หอหลวงพ่อศิลา ใน ใกล้เคียงกับที่ว่าการอำเภอของอำเภอท่าตะโกนะ เห็นไหมฮะขนาดของอิฐดินเผานี่ก็ ค่อนข้างใหญ่โตนะ ส่วนด้านหน้า นี่ก็ ก่อด้วยอิฐดินเผา ตั้งแต่ชั้นล่างยันชั้น บนเลยนะ นะพระพุทธรูปนาคปรกนี้ ว่ากันว่า ขุดได้ภายในตัวของพระธาตุนี้นะฮะ สององค์ทั้งพระพุทธรูปนาคปกองค์ องค์พี่ก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยองค์น้องก็ขนาดกระทัดรัดขึ้นมาหน่อยนะฮะ สวยงามมากนะ ด้านบนก็ เป็นลักษณะ เหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะ ข้างใน ครับ ข้างในนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปนะฮะเราก็ไม่ควรขึ้นไปไม่ควรปีนป่ายโบราณสถานนะ เพราะอาจจะทำให้โบราณสถานชำรุด ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือโบราณสถานของเขาตีคลีนะอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งตัว โบราณสถานนี้ก็ปรากฏว่าเป็น อาคาร ก่อด้วยฐานด้วยศิลาแลงนะฮะมีมุกด้านหน้าขึ้นมาหน่อยนะ และก่อเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะโดย ชั้นล่างสุดขึ้นมาก็เป็นศิลาแลงต่อมาก็เป็น ตัวเรือนธาตุนะก็จะเป็น อิฐดินเผานะ ซึ่งอิฐดินเผานี่ ก็มีลักษณะของเม็ดแกลบอยู่ด้วยนะ นะ คือตัวแกลบเนี่ยเป็นตัวประสานแล้วก็ไม่ให้อิฐดินเผา แตกร้าวนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ในบ้านดินที่เขาสร้างกันเขาจะใช้ดินแล้วก็ ผสมด้วยแกลบนะฮะซึ่งเป็นตัวประสานอย่างดี นะอันนี้ก็คือโบราณสถานเขาตีคลีนะ ว่ากันว่ามีอายุประมาณ สองพัน ปี ย้อนหลังไปนะครับผม